สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เราจะ มาแนะนำสำหรับท่านที่กำลังจะสร้างชีวิต นะครับเสาะแสวงหาเงินทองเข้ามากินมาใช้ภายในครอบครัว ตามหลักคำสอนในทางพระพุทธศาสนาครับท่านผู้ชมครับ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้สอนวิธีการในการ หาเงิน ให้กับ ทุกคนในโลกนี้นะครับ ว่าถ้าเราต้องการที่จะทำเงินให้ได้ ให้เร็วที่สุดนะครับ วิธีการง่ายๆก็คือ ต้องมีหลักของหัวใจเศรษฐีสี่ประการก่อนนะครับ สี่ประการนั้นประการแรกก็คืออุฏฐานสัมปทา ขยันหาเงินก่อนนะครับ คนเราต้องมีความหมั่นความขยันหาเงินหาทอง ขั้นที่สองก็คืออารักขสัมปทา หาเงินมาแล้วต้องรู้จักรักษาทรัพย์สินเงินทองที่เราหามาได้ไว้ ประการที่สามก็คือ กัลยาณมิตรตา คบหาคนดีเป็นเพื่อน คือคนที่มีหัวธุรกิจ คนที่เขามีความคิดสุจริตตรงไปตรงมานะครับ ประการที่สี่ก็คือ สมชีวิตา การเลี้ยงชีพแต่พอควร นะสี่ประการนี้จะทำให้เรามีเงิน เมื่อเรามีเงินแล้วจะทำอย่างไรต่อครับ ใช้หลักธรรมโภควิภาค สี่ประการอีกนะครับท่านผู้ชม โภควิภาคสี่ประการนั้นมีอะไรบ้าง อธิบายก็คือว่า เงินที่เราหามาได้ไว้ นั้นนะครับเราจะต้องแบ่งออกเป็นสี่ส่วน นะครับ แบ่งเป็นสี่ส่วนเท่าๆกัน ส่วนที่หนึ่งนั้นเอาไปใช้สำหรับการเลี้ยงดูปูเสื่อ การเลี้ยงดูชีวิต ทุกคนอยู่ในครอบครัวให้เป็นสุข ส่วนที่สองกับส่วนที่สาม ท่านให้นำมารวมกัน แล้วเอาไปลงทุนที่เป็นธุรกิจที่ไม่เสี่ยง ไม่ทำให้ทุนหายกำไรหด นะครับ ทำธุรกิจที่ไม่เสี่ยง นะ ซึ่งก็ในโลกปัจจุบันก็มีมากมายอยู่นะครับท่านผู้ชมครับที่เราไปทำธุรกิจที่ไม่เสี่ยง ก็เลือกสรรดูนะครับ ธุรกิจอะไรเหมาะสมที่สุดนะครับ ส่วนที่สี่ส่วนสุดท้ายของโภควิภาคก็คือ นำไปทำประกันชีวิต นำไปเก็บรักษาไว้ เอาไว้ใช้ในคราว เวลาที่ เราไม่สบาย หรือเรามีความฉุกเฉินที่จะต้องใช้จ่ายเงินดังกล่าวนั้น เราก็สามารถนำมาใช้ได้ นะครับ นี่ก็คือ โภควิภาค หลักการสร้าง สร้างชีวิตของพระพุทธเจ้าที่ท่านมอบให้กับชาวโลกนะครับ ซึ่งเชื่อแน่ว่าถ้าทุกคนทำได้ดังนี้ ทุกคนก็จะมีความสุข ทุกคนก็สามารถที่จะมีเงินมีทองเลี้ยงดูชีวิตตนเอง ครอบครัว และทำธุรกิจการงาน สร้างเม็ดเงินขึ้นมาในชีวิตได้ นั่นแหละครับคือคือความสุขที่เราจะได้รับต่อไป ทางช่องของเราขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชม ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ เราจะมีคลิปดีๆไว้ให้ท่านผู้ชมได้ชมไปเรื่อยๆ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ